ญี่ปุ่น ประเทศที่ใครๆก็มองว่าเป็นระเบียบและปลอดภัย แต่ทุกคนรู้ไหมครับว่ามีคนหายมากกว่าที่คิด มันไม่ใช่การลักพาตัว ไม่ใช่อาชญากรรม แล้วมันคืออะไร มาดูกันใน VIPAว่าดีเรื่องนี้ต้องดู JOHATSU Into Thin Air จะพาเราไปดูโลกของคนที่อยากหนีจากชีวิตเดิม และคนที่ช่วยให้พวกเขาหายไป แล้วทำไมพวกเขาถึงเลือกแบบนั้น มีเหตุผลมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นความรุนแรงในครอบครัว มีหนี้สิน การถูกแบล็กเมล ถูกยากุซ่าคุกคาม หรือบางคนไม่อยากให้ความล้มเหลวกลายเป็นตาบาปต่อหน้าสังคมครับ พวกเขาจึงได้เลือกใช้บริการของบริษัทขนย้ายกลางคืนหรือ Night Mover บริษัทย้ายสัมภาระของลูกค้าแบบลับๆ ทั้งหาที่อยู่ใหม่ให้ หางานใหม่ให้ เพื่อไม่ให้ใครตามหาเจอ ซึ่งดูแล้วมันทั้งเข้าใจและหงุดหงิดไปพร้อมกันครับ เพราะว่าเรากำลังจะได้เห็นคนที่เลือกจะหนีแล้วทิ้งทุกอย่าง รวมถึงครอบครัวและคนที่เขารัก JOHATSU ใช้ภาพชายหาดและถนนที่ว่างเปล่า เสียงดนตรีทุ้มๆ บทสัมภาษณ์ที่เรียบง่าย มันยิ่งทำให้เรารู้สึกอินไปกับความโดดเดี่ยวของพวกเขาเหล่านั้น มันคือหนังสารคดีภาพสะท้อนของโลกที่แสนกดดัน และทำให้เรากลับมาคิดว่าถ้าเป็นตัวเราจะเลือกทิ้งทุกอย่างแล้วหนีไปแบบพวกเขาไหม และการหายไปคือการหนีหรือการเริ่มต้นชีวิตใหม่กันแน่ มาหาคำตอบกันได้ใน JOHATSU Into Thin Air ดูกันได้ฟรีทาง ดับเบิลยู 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 ดอท VIPA dot me หรือ VIPA Application ดูจบแล้วคิดยังไงชอบยังไงมาเม้นคุยกันได้เลยนะครับ